ครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับจะนั่งอยู่ด้านริมขอบสนามก็ดีนะครับเรียนเชิญสักนิดหนึ่งนะครับมาร่วมลงนามถวายพระพรนะครับณโอกาสนี้นะครับเพื่อที่ทุกท่านนะครับจะได้มีส่วนร่วมนะครับในกิจกรรมนี้นะครับโดยสมบูรณ์เพราะว่าในกิจกรรมนี้นะครับในช่วงนี้จะเป็นการลงนามถวายพระพรนะครับและส่วนส่วนราชการส่วนใดนะครับที่จะถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับหรือถวาย
ไหวไหม
ดอกมะลินะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ในปีนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวจะได้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ขึ้น ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองตามลำดับนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ลงนามนะครับให้เกียรติลงนามถวายพระพรนะครับเป็นลำดับไปนะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วทุกทุกท่านนะครับทุกทุกท่านได้ให้เกียรติลงนามถวายพระพรด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่มาแล้วนะครับในขณะนี้